สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ของตัว Subaru นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องกดนะครับ ตัว Cruise Control นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะสัญลักษณ์Cruise Control ก็จะโชว์ที่หน้าปัดทันทีนะครับ ถ้าเป็นหน้าจออย่างนี้ครับเราสามารถดูได้ทั้งเดือนไมล์แล้วก็จอ multifunction นะครับ ถ้าขึ้นเป็นรถตัว Forester ตัวเดียวนะครับ ก็คือตอนนี้จะเป็นCruise Control ธรรมดาอยู่ ถ้าจะเป็น Adaptive นะฮะเราจะมีเป็นลำแสงยิงออกไปนะครับ แล้วก็จะมีรถคันข้างหน้าครับตัวนี้ถึงจะเป็น Adaptive นะครับ ก็วิธีการเซตตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็คือตอนนี้เรากด on แล้วนะครับ เราขับไปสักสมมตินะครับ ใช้ความเร็วคงที่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะดันคันโยกนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะฮะดันลงข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเซตนะครับ ดันขึ้นข้างบนก็จะเป็นรีซูมนะครับ โอเค รถเนี่ยตัว Forester เนี่ย สามารถฮะเซตค่าได้ตั้งแต่รถหยุดนิ่งนะฮะแต่ว่าเซตค่าแรกเนี่ยรถก็จะจำความเร็วนะฮะก็คือ 30 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็จะเพิ่มตัวคันโยกเมื่อกี้นี้ฮะกด 1 ครั้งนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 5 นะครับ ถ้ากดค้างไว้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 1 นะครับ ตัวนี้สามารถเซตได้สูงสุดได้ถึง 200 เลยนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ เอาไว้ขับตามคันข้างหน้านะครับ โดยทางไกลๆทางด่วนโทเวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้จะเอามาสาธิตดูคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาจับตัวเจ้า XV ข้างหน้านะครับ ข้อดีก็ช่วยเวลาเราขับรถเดินทางไกลครับ เดี๋ยวคุณปอยดันคันโยกขึ้นนะฮะมันตาม เดี๋ยวเพิ่มความเร็วอันนี้ผมจะเซตความเร็วให้อยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้จะให้จับแล้วฮะนี่ฮะ ถ้าเกิดหน้าจอนะครับ มันเป็นลำแสงออกไปแล้วก็มีรถคันข้างหน้าก็คือตอนนี้ตัว Adaptive เราทำงานอยู่นะครับ ทีเนี้ยเราไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องแตะคันเร่งเลยครับ ถ้าแตะเบรกนะฮะก็คือ โหมด Adaptive Cruise Control นะฮะก็จะยกเลิกนะฮะก็คือ cancel ทันทีนะครับ วิธี cancel ตัว Cruise Control ทำได้ 2 วิธีนะฮะคือแตะเบรกนะครับ หรือกด cancel ที่พวงมาลัยนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยรถทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เหยียบเอาเท้าออกได้ครับ คือไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะฮะคือให้รถมันเร่งเร่งเองเบรกเองนะฮะ ฮะ ข้อควรระวังนะครับ ตัว Adaptive นะครับควรใช้กับทางด่วนกับทางโทเวย์เท่านั้นครับ ไม่เหมาะกับใช้กับ ทางที่มี เลนสวนรถวิ่งออก มาเยอะแยะนะฮะหรือว่าพวกมอไซค์พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือ แค่แนะนำวิธีการใช้งานนะฮะเบื้องต้นให้เฉยๆนะครับ แล้วก็ ตัว เซตระยะห่างนะครับของตัว Forester จะเซตได้ทั้ง 4 step นะครับ ก็คือ step แรกนะครับ step แรกนะฮะขีดแรกนะครับ ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ระยะห่างนะฮะก็จะอยู่ประมาณ 15 เมตรนะครับ step ที่ 2 ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 5 นะครับ 15 20 25 30 นะฮะ ความเร็วรถนะฮะ เกิน 100 ขึ้นไปนะครับ ความเร็วจะคูณ 2 ทันระยะห่างรถเรากับคันข้างหน้าเนี่ยจะคูณ 2 ทันทีนะครับ ก็จาก 15 เป็น 30 นะครับ ก็ตาม step เลยฮะ ระยะห่างเราสามารถเซตได้ทั้งหมด 4 ระยะนะครับ ตอนนี้ก็ หมุนแค่พวงมาลัยอย่างเดียวครับ ครับสำหรับตัว Adaptive Cruise Control นะฮะก็จะตามรถคันข้างหน้าได้เฉพาะแนวตรงเท่านั้นนะครับ เวลาเราเข้าโค้งเข้าอะไรไม่ควรที่จะ ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เรา ควรที่จะควบคุมรถด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็ ข้อจำกัดนะครับสำหรับตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยรถเนี่ยจะตามได้นะครับ ก็คือเป็นพวกรถเก๋งรถบรรทุกรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกรถเทรลเลอร์รถสไลด์อะไรพวกหัวลากอย่างเงี้ยฮะไม่ควรนะครับ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันจะไปจับที่หัวเก๋งรถนะฮะ แล้วพวก สไลด์ตัวรถสไลด์พวกนี้ฮะมันจะมองไม่เห็นนะครับรถเราถ้าเซตระยะ ประชิดอย่างเงี้ย15 เมตรอย่างเงี้ยรถก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะควรที่จะ คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ว่าขีดจำกัดหรือว่าข้อจำกัดมันก็มีอยู่บ้างนะครับ ต้องศึกษาข้อมูลดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ รับชมนะฮะ